สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจะขอมาวอร์มอัพเพื่อต้อนรับศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะมีการจับสลากแบ่งสายกันสักหน่อย ที่ในปีนี้จะมีสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันมากถึง สี่ ทีมด้วยกัน ในขณะที่ชาติอื่นๆในอาเซียนนั้นได้โควต้าเข้าแข่งขันในรายการนี้กันเพียงแค่หนึ่งหรือสองสโมสรเท่านั้น โดยตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยทั้ง สี่ ทีมก็ได้แก่ ทีม บี จี ปทุมที่ได้สิทธิ์ลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็เป็นทีมวางในโถที่หนึ่ง ทีมท่าเรือ เอฟ ซี ที่ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็เป็นทีมวางในโถที่สอง ทีมเชียงรายยูไนเต็ดที่ได้สิทธิ์ลงเล่นในรอบคัดเลือกพบกับทีมตัวแทนจากเกาหลีใต้อย่างทีมแตกู และทีมราชบุรีที่ได้สิทธิ์ลงเล่นในรอบคัดเลือกเจอกับอีกหนึ่งทีมตัวแทนจากเกาหลีใต้อย่างโปฮัง โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของแฟนบอลจากชาติที่ได้สิทธิ์ลงเล่นในรายการนี้เพียงแค่หนึ่งสโมสรอย่างชาวเวียดนามและก็ชาวมาเลเซีย กับความคาดหวังของพวกเขาต่อสโมสรจากชาติของตนเอง หลังจากที่ได้เห็นรายชื่อทีมวางในแต่ละโถก่อนการจับสลากแบ่งสายที่ออกมา ก็ลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีมุมมองในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามที่มีทีมอย่างเวียดเทลเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากศึกวีลีกกันก่อน ที่คอมเมนต์แรกนั้นได้มากล่าวว่า มันจะสนุกเลยถ้าทีมอย่างเวียดเทลได้ถูกจับไปอยู่ร่วมกลุ่มกับสโมสรจากไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ผมหวังที่จะได้ไปอยู่กลุ่มที่มีทีมจากไทยและก็ซิดนีย์ เอฟ ซี ผมคิดว่าเราจะสามารถคว้าชัยชนะได้สักสองเกม ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมก็หวังนะว่าเวียดเทลเนี่ยจะสามารถเก็บมาได้สักสี่คะแนนในรอบแบ่งกลุ่ม เหมือนกับที่ทีมอย่างบินเยืองเคยทำได้ในอดีต แต่ผมก็อดกลัวไม่ได้แล้วว่าเวียดเทลจะแพ้เกมละ สี่ถึงห้า ลูก และจบเป็นบ๊วยในรอบแบ่งกลุ่มด้วยประตูติดลบแบบมโหฬาร ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เราต้องยอมรับนะว่าเวียดเทลมีการเสริมทัพที่น่าผิดหวัง และเกมการเล่นของทีมในปัจจุบันก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ ผมสงสัยว่าพวกเขาจะสามารถคว้าชัยชนะได้สักเกมหรือเปล่า ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นงานที่หนักมาก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาเสริมว่าเวียดเทลเนี่ยจะจบรอบแบ่งกลุ่มที่ศูนย์คะแนน พร้อมกับผลต่างประตูที่ลบเจ็ดประตู แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าปีที่แล้วผมก็คิดว่าทีมของไทยอย่างเชียงรายยูไนเต็ดจะเก็บไม่ได้เลยสักคะแนนนะ แต่พวกเขาก็ยังสามารถได้มาถึงสี่คะแนนเลย แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ยังได้กล่าวว่า ผมไม่เชื่อมั่นในทีมเวียดเทลมากนัก ดูที่ตัวต่างชาติของเวียดเทลแล้วก็อย่าได้ฝันกันไปไกลนักเลย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีตัวผู้เล่นท้องถิ่นที่ดีก็ตาม ส่วนคนต่อมาก็มองอนาคตของทีมเวียดเทลในศึก เอ ซี แอล ในปีนี้ว่ามันดูจะเป็นงานที่ยากมากสำหรับเวียดเทล แค่พยายามเล่นให้ดีที่สุดในแต่ละแมตช์ก็พอ ส่วนคนต่อมานี่มองว่าจริงๆแล้วผมอยากให้ทีมฮานอยได้ไปเล่น เอ ซี แอล นะ ทีมอย่างเวียดเทลเนี่ยจะต้องเป็นทีมแจกแต้มสำหรับทั้งกลุ่ม ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ถ้าเป็นทีมอย่างฮานอยได้ไปเล่นก็น่าที่จะมีอย่างน้อยสามคะแนน เพราะแม้เวียดเทลจะไปในฐานะของแชมป์แต่การเล่นของพวกเขานั้นยากที่จะเอาตัวรอดใน เอ ซี แอล ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวเสริมว่าถ้าเป็นทีมอย่างฮานอยหากได้เจอทีมจากไทยก็จะมีความหวัง ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงทีมตัวแทนของ Vietnam ว่าแค่พยายามคว้ามาให้ได้สักสี่จากสิบแปดแต้มเต็มก็จะถือว่าดีมากๆแล้วสำหรับทีมอย่างเวียดเทล แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งครับว่า เล่นอย่างเวียดเทลเกรงว่าจะไม่ได้เลยสักหนึ่งคะแนน ส่วนหลังจากนี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาว Malaysia ที่มีทีมตัวแทนในครั้งนี้เพียงหนึ่งเดียวอย่างทีมยะโฮดารุล ทาซิมกันบ้าง โดยแฟนบอลคนแรกนี้ได้มากล่าวถึงหนึ่งในทีมตัวแทนจากไทยว่า ทีมน้องใหม่อย่าง บี จี เนี่ยเข้ามาทีก็อยู่ในโถที่หนึ่งเลยนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า บี จี ปทุมเนี่ยก็คือทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี ในอดีตที่ เจ ดี ที นั้นเคยแพ้ในรอบคัดเลือกใน เอ ซี แอล ปี สองพันสิบห้า จนต้องตกรอบคัดเลือกไป ถ้าพบกันมันก็จะมีความหวังที่เราจะได้ล้างแค้นคืนได้ เพราะพวกเขาเปลี่ยนแค่เพียงชื่อทีมเท่านั้น มันเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้ แต่จากตรงนี้ชาว Malaysia คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามแล้วว่า ไหนว่าทีม เจ ดี ที นั้นโดนแบนจาก เอ ซี แอล ไปสองปียังไงล่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดมินเองก็แอบสับสนกับข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวหนาหูออกมาว่ายะโฮอาจโดนแบนจากรายการนี้ แต่หลังจากนั้นข่าวมันก็เงียบหายไป และจากการที่พยายามเช็คข่าวล่าสุด ก็ไม่พบข้อมูลแบบอัปเดตที่สามารถชี้ชัดในเรื่องนี้ ส่วนชาว Malaysia คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เจ ดี ที จะได้อยู่กลุ่มเดียวกันกับ บี จี ปทุม เพื่อที่จะได้รียูเนียนกับดิโอโก้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้อยู่กลุ่มเดียวกับสโมสรจากประเทศไทย แล้วเราก็จะมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มหรือผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในอันดับที่สอง แต่ก่อนอื่นก็ต้องให้รัฐบาลให้เราข้ามพรมแดนออกนอกประเทศได้ซะก่อน ในขณะที่คนต่อมาก็มองด้วยว่าถ้า เจ ดี ที สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ มันก็จะเป็นสิ่งที่โอเคมากที่สามารถก้าวข้ามออกจากสโมสรอื่นในอาเซียน ผมคิดว่าคุณภาพของผู้เล่นท้องถิ่นและก็ตัวต่างชาติของ เจ ดี ที นั้นดีพอที่จะทำให้ทีมผ่านถึงรอบ quarter final ของ เอ ซี แอล ได้ เจ ดี ที นั้นเคยชนะซูวอน และมีประสบการณ์คว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี คัพในปี สองพันสิบห้า พวกเขาจึงจะสามารถทำบางสิ่งที่เหนือความคาดหมายได้ แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าสโมสรของไทยก็ผ่านเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้อยู่เสมอนะ พวกเขาคุ้นเคยกับการเล่นกับทีมจากญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคาดหวังถึงการแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ว่า ผมอยากให้ เจ ดี ที อยู่กลุ่มเดียวกันกับทีม บี จี ปทุม นาโกย่าแกลมปัส และก็ซิดนีย์ เอฟ ซี ส่วนคนต่อมานี่ได้มองว่าไม่ว่า เจ ดี ที นั้นจะอยู่ในโถไหน ผมก็คิดว่าพวกเขาจะจบในอันดับที่สี่ของกลุ่ม แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งว่าสโมสรของเกาหลีและญี่ปุ่นก็เคยแพ้ให้กับ เจ ดี ที มาแล้วนะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวถึงศักยภาพของ เจ ดี ที ว่าพวกเขาเล่น เอ ซี แอล มา สาม ครั้งติดแล้ว และเป็นทีมแรกของ Malaysia ที่เอาชนะทีมอย่างคาชิมะแอนเลอร์ได้ ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่มีความคาดหวังว่า ผมหวังว่า บี จี ปทุมจะอยู่กลุ่มเดียวกันกับ เจ ดี ที ผมต้องการจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างคุณภาพของแชมป์ไทยลีกกับแชมป์ Malaysia ส่วนทีมจากญี่ปุ่นและเกาหลีเนี่ยเรารู้ดีว่าพวกเขานั้นเหนือกว่า ซึ่งตรงนี้แฟนบอลชาว Malaysia เขาอาจจะสับสนนะครับ เพราะว่า บี จี นั้นยังไม่ใช่แชมป์ไทยลีก เป็นเพียงแค่แชมป์ของครึ่งฤดูกาลแรกของไทยลีกเท่านั้น ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึง บี จี และยะโฮว่า ผมต้องการจะได้เห็นคุณภาพระหว่างทีมระดับท็อปของอาเซียน ถ้าสองทีมนี้ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน มาที่แฟนบอล Malaysia คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ได้มากล่าวถึงการที่สองทีมนี้นั้นได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันว่า แล้วหลังจากการที่ได้พบกัน เราก็จะได้ตระหนักว่า เจ ดี ที เนี่ยอ่อนหัดสักแค่ไหน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองจากแฟนลูกหนังชาวเวียดนามและก็ชาว Malaysia ก่อนการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลรายการ เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะมีขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ ที่ผมได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดในการแปลและก็เรียบเรียงณตรงจุดใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ